สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่อากาศดีมากๆเลย เพราะว่ามีฝนตกตั้งแต่ตี 3:30ในเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็มาตกอีกทีตอนประมาณสัก 6:30เกือบ 7 โมงนะคะ โอ้โห มาซะแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยค่ะ มาไวไปไว แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็ประมาณสักเกือบ 9 โมงเนี่ยก็ยังตกปรอยๆอยู่นะคะ วันนี้แพทก็จะมารีวิวนะคะว่าวิถีคนสุรินทร์เนี่ยค่ะ ไกด์แพททานอะไรก็อยากให้ท่านรู้จักข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวหอมมะลินิลนะคะ วันนี้ทานเป็นข้าวหอมมะลิ บวกกับ ข้าวหอมมะลินิลนะคะ นี่ ประโยชน์โภชนาการไม่ต้องบอกค่ะ มากมายเลยค่ะ วันนี้ ก็เลยอยากจะมารีวิวว่าเผื่อวันไหนถ้าท่านมาเยือนสุรินทร์เนาะมีโอกาสก็อย่าลืมมาซื้อข้าวหอมมะลิ กลับไปบ้านท่านด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทุกท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เวลาเรามาอีสานเนี่ย สุรินทร์เนี่ยโด่งดังเรื่องของกุนเชียงไหม ทำไมไม่มีของฝากที่เห็นชัดจริงๆ สุรินทร์ดังมานานแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ให้ชมค่ะ นี่เลยกุนเชียงค่ะ ที่ไม่ใส่สีเลยค่ะ เป็นกุนเชียงที่ ทำแล้วก็ใส่เป็น สีของหมูธรรมชาติ ก่อนที่แพทจะนำไปอบเนี่ย กุนเชียงของร้านนี้จะสีซีดเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าจะให้ดีกุนเชียงต้องอบค่ะ ใช้เตาหม้ออบดีกว่าที่เราจะไปทอด เพราะว่ามันจะดูดน้ำมันออกนะคะนี่ค่ะ ขอแนะนำนะคะว่าร้านเฮียงเฮียงเลยค่ะ เป็นร้านเก่าแก่คู่เมืองสุรินทร์นะคะ อยู่สี่แยกตลาดสดค่ะ กิโลหนึ่งนะคะ ก็200 บาทไม่แพงนะคะ ก็มีประมาณสัก หลายประมาณสัก 7-8 อันนะคะ นี่เลยค่ะ น่าทานไหม นี่ค่ะ หมูแท้ๆเลยนะคะ ก็อยากแนะนำว่าถ้ามาเยือนสุรินทร์ซื้อของฝากก็อย่าพลาดกุนเชียงค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้อบเอาเห็นไหมคะว่า มันจะแห้งค่ะ ดีกว่านำไปทอดค่ะ ตั้งอุณหภูมิไว้กี่ตั้งไว้ว่ากี่องศาเนาะ ตั้งไว้ว่ากี่นาที เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ แนะนำค่ะ กุนเชียงสุรินทร์อร่อยค่ะ หลายร้านค้ามีขายในเมืองนะคะ มีขายในตลาดสดนะคะ บางแม่ค้าเขาก็นำไปขายต่อ แล้วก็ร้านค้าส่งนะคะ มีสี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์มีร้านขายกุนเชียงหลายร้านเลยนะคะ ก็จะมีลิ้มอีเฮียงเฮียงเฮียงเนี่ยค่ะ เป็น original นะคะที่ ต้องมาซื้อกลับไป แล้วก็อีกร้านหนึ่งกุนเชียง 5 ดาวนะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะชอบเนาะ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์มาว่า ถ้ามาเยือนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อย่าลืมมาซื้อกุนเชียงสุรินทร์นะคะ อร่อยค่ะ ไม่ด้อยไปกว่าจังหวัดอื่นในภาคอีสานนะคะ นี่แพททานอาหารเป็นสำหรับวันนี้ทานกุนเชียงพร้อมกับข้าวหอมมะลินิลนะคะ สีม่วงแบบนี้นะคะ โภชนาการไม่ต้องบอกค่ะ สูงมากเลยนะคะ เพราะว่าแพท ไขมันในเลือดสูงค่ะ ต้องทานข้าวหอมมะลินิลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ค่ะ ทานผัดกวางตุ้งค่ะ น่ากินไหมคะ <laughs> นี่แหละค่ะ จะไม่ให้เป็นไขมันเลือดสูงได้ไงคะชอบทานแต่ของผัดของทอดแล้วค่ะ เพราะว่ามันง่ายค่ะ แล้วก็พิมพ์ขออนุญาตนะคะ ทานไปด้วยบอกไปด้วยเนาะ เพราะว่า ทำเองไงคะ ก็ต้องเอาแต่ง่าย ๆค่ะ นี่ค่ะกวางตุ้ง แต่ว่ากวางตุ้งนี่แพท ฟิตไว้ค่ะ ช่องฟิตเลยค่ะ แล้วพอไปอยู่ในเตามันก็จะอ่อนเนี่ยค่ะ เพราะว่า จะหั่นไว้ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็เอาออกมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มันก็ค่อยละลาย แล้วก็ไปผัดมันก็จะอ่อนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า วิถีบ้านๆค่ะ คนสุรินทร์ก็กินเหมือนคนกรุงเทพด้วยเหรอ <laughs> นะคะ ไม่ได้กินแบบปลาร้าแบบคนสงสัยนะวิถีคนสุรินทร์เนี่ย คนสุรินทร์กินอะไร กินปลาร้าเป็นตัวๆหรือเปล่านะคะนี่คือวิถีคนสุรินทร์คนในเมืองนะคะไกด์แพทย์เป็นคนในเมืองแล้วก็กินเหมือนกับทุกท่านกินนี่แหละค่ะก็อยากจะรีวิวปกติแล้วก็ไม่รีวิวนะคะ <laughs> แต่ว่าหลังจากที่ทำช่องแล้วก็อยากเห็นว่าเอ๊ะมุมหนึ่งอยากให้ทุกท่านรู้ว่าวิถีคนสุรินทร์นะคะวิถีการอาหารของคนในเมืองสำหรับตัวเองนะ แต่ที่อื่นแพทย์ไม่ทราบนะคะ เพราะบางท่านมีความชอบไม่เหมือนกันค่ะ มาทานข้าวกันด้วยนะคะ วันนี้อากาศเยอะมากเลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง ท่านใดชมคลิปผ้าไหมแล้ว บอกว่าเอ๊ะจะชมคลิปต่อไปยังไงก็ต้องไปกดติดตามคำว่าติดตามเนาะแล้วกดกระดิ่งค่ะ มีคลิปหน้าก็จะได้รับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหมื่นกว่าคนเลยนะคะ ตอนนี้ 12,000 คนติดตามนะคะ ไม่ว่าชมจากที่ไหนในประเทศไทยหรือจังหวัดสุรินทร์หรือว่าต่างประเทศก็ขอให้ท่านเมตตาด้วยนะคะ คอมเมนต์เป็นเรื่องบวกๆเนาะเพราะว่าทุกคนมีความเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ท่านมีจิตเมตตานะคะ การทำช่องก็เพื่อประโยชน์คือการประชาสัมพันธ์ผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็วิถีของคนสุรินทร์ให้คนที่อยู่เมืองนอกเป็นคนสุรินทร์ได้เห็นวิถีบ้านๆแล้วกลับมาบ้านเราคิดถึงบ้านนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ มื้อเช้าสำคัญที่สุดเลยค่ะ ห้ามเกิน9โมงนะจ๊ะ บ๊ายบาย ทานกุนเชียงกันด้วยนะคะ อร่อยค่ะ เย่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย